พี่ยิงเองนะฮะเอาเรื่องเอาการหนักเลยว่าลัมเบอร์ยังไงเขาจะจบกลางคลิปหมดแล้วฮะคลิปหมดไหมคลิปยังเหลืออีกตัวหนึ่งสลิมสลิมปาหอกด้วยโอ้แต่ว่าแรดบอกเห็นอยู่นะสลิมอย่างนั้นหอกเรียบร้อยหน้าแตกหน้าแหกไปครับแรดเล็งนี้มากครับ
โอ้มันตีฟิงเกอร์มันจะว่าอย่างนี้นะอิสเม่หรือไงว่าอิสเลนอยู่กลางบาบิวขึ้นมาจะพ้นแต่ไม่พ้นนะกดแช่แข็งจะไปเออจะได้กดขึ้นไปก็ได้กดมากดกลับไปกดสล็อตฟิงเกอร์ skill หมดไปแล้วตัดสินใจเข้าถึงไม่มีแทงแต่คุณจ่าย skill ไปหมดแล้วว่าเหมือนตัวฟรีตัวหนึ่งยังไงครับ จอมมี่ไม่โดนหนึ่งฮะรอดไปครับผมอู้แต่ว่าอ้าวจอมมี่โอ้ my god
สวัสดีครับผมจอร์จจากช่อง George Studio ครับผมวันนี้เป็นการแข่งขันเรียกว่าคู่เปิดสนามอีกหนึ่งคู่นะครับผมสำหรับทีมสคูลเดย์ปะทะอะไรเนี่ยคู่ที่ผมภาคสคูลเดย์ปะทะBQ DQ Esport นะครับผมก็ ส่วนตัวผมรู้จักทีมสคูลเดย์เป็นการส่วนตัวนะฮะน้องพักเล่นตัวอะไรเนี่ยน้องพักชื่อไหนยังไม่จำไม่ได้นะฮะเยอะจัดแต่ว่ารู้ว่าน้องพักอยู่ทีมนี้นะ นะครับผมก็เลยมาพากนะครับผม อย่ามองหน้าอย่างนั้นสิครับน้องโซดา เดี๋ยวไม่พาไปสวรรค์นะเฮ้ยอ่ะมาวิเคราะห์ฮีโร่ดีกว่าครับผม แล้วลืมบอกไปนะฮะรายการของเรารายการแล้วทุกคน ROV Creator เน้นความเป็น Creative นะครับผมนะฮะแต่ว่าอยากให้วงการอีสปอร์ตไทยมีอะไรที่แปลกใหม่ก้าวไกลกว่าเดิมไม่อยากให้อยู่แต่สิ่งเดิมๆที่มันแบบอยู่ในกรอบนะฮะผมก็เลยสร้างROV Creator ขึ้นมานะฮะ อ่ะ โอเคครับผม เราจะเน้นความ creator ในการเลือกฮีโร่จะมีเงินรางวัลพิเศษสำหรับคนที่มีการเล่นแบบใหม่หรือว่าอะไรที่มัน create ไม่เหมือนแบบในโปรลีกหรือในการแข่งทั่วไปนะฮะเราจะมีเงินรางวัลพิเศษให้สำหรับคนที่มีความ create แปลกใหม่ นะครับผม เลือกตัวกันมาครับผมทั้งสองฝ่ายเปิด offlane กันมานะฮะตัวแรกนะครับเป็นในส่วนของโอเมนปะทะลิกเตอร์ก็สูสีนะคู่นี้คู่กัดประจำตำบลผมมองว่านะฮะ แล้วก็ mage ครับผมเปิดมาทางสคูเดย์เป็น อิกนิสนะครับผมทางผมเดี๋ยวผมเบลอร์กับชื่อมากเลยแป๊บนึงนะผมเหมือนผมมึนมากเลยตอนนี้นะ <laughs> ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมานะฮะตัวหนังสือมันเล็กด้วยทีม เขาชื่อทีมอะไรเนี่ย BQ อ๋อทีม BQ ใช่ไหม BQ Esport ใช่ไหมโซดาที่พี่ภาค เป็นทีม BQ Esport ก็ pick มานะฮะเปิด3ตัวแรกเป็น carry แล้วก็ mage เป็นในส่วนของแรดคาเฟนี่ก็ late game โหดๆคิงๆเลยนะฮะ draft ฮีโร่มาผมมองว่าการ draft ฮีโร่เนี่ยตอนนี้มองทางว่า BQ เนี่ยค่อนข้าง draft ฮีโร่ขิงนะ3ตัวแรกผมมองว่าขิงเลยนะครับผม แต่ ในส่วนของสคูเดย์ไม่ได้มีอะไรหวือหวาแต่ teamfight skill AOE ค่อนข้างหนักหน่วงนะฮะในส่วนของอีกนิดแล้วก็ลับเบอร์ครับผม แบนมา2ตัวครับเป็นตัด roam ทั้ง4ตัว roaming support โดนตัดไป4ตัวแล้วครับผมอย่างนี้ carry roaming ต้องมาแล้วหรือเปล่าครับผม <laughs> ใครดู George Studio นะครับผมนะฮะ carry roaming เอามาเล่นประจำนะฮะ เก็บดาวจริงก็เล่นได้นะพวกคอนแบบว่าถ้าเล่นกับทีมนะครับผมได้หมดนะไม่ว่าจะคอนกี่ดาวถ้าไปกับทีมเงี้ยคือมันได้อยู่แล้วไม่มีปัญหานะฮะ อย่ามองบ่อยในโซดาเขินแล้วเนี่ย <laughs> นะฮะทีมงานก็เป็นแอดมินกันแต่ละคนนะฮะ
Blue team's turn to pick.
หน้าผมมันขวางนะนี่ผมรู้สึกว่าหน้าผมเกะกะมากเลยเอาไว้ตรงนี้ก่อน ได้เห็นตอน ban pick กันได้เต็มที่ครับผมฮายาเตะเปิดมาก่อนนะฮะ ตอนนี้มีความครีเอทีฟหรือเปล่าฮะเป็นแบบตำแหน่ง offlane ที่หลายคนเล่นหรืออาจจะมาเป็นโรมมิ่งหรืออาจจะลิกเตอร์โรมมิ่งก็ได้นะฮะเป็นการ draft หลอกหรือเปล่าในส่วนของ BQ Esport นะครับผม ส่วนของสคูลเดย์ครับผมตอนนี้ยังไงเอ่ยซิลมาแล้วฮะ ซิลกับสลิมฮะซิลป่าสลิมเหรอฮะ สลิมเป็นในส่วนของ carry ปกตินะครับผมยังไม่เห็นนะถ้าเกิดล็อก line up นี้นะฮะก็ยังไม่เห็นความหวือหวานะ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ ล็อกสลิมมาแล้วฮะ carry อีกตัวครับเป็น carry 2 carry ป่าฟีนิกซ์หรือเปล่าอาจจะมีการโยกหลอกในช่วงท้ายหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูกันนะฮะ pick สุดท้ายครับเป็นส่วนของฝั่ง BQ Esport ครับผมจะ pick ตัวอะไรมาเอ่ย carry นะใช่ carry มี2ตัว carry 2ก็ carry 2เหมือนกันน่าจะขิงหน้าดูนะฮะคู่นี้เฮ้ยอย่าลืมความครีเอทีฟเราเริ่มนับตั้งแต่รอบแรกเลยนะฮะผม ยังไงเอ่ยเขาจะครีเอทีฟกันด้านไหน หรือว่าแต่ไม่ต้องครีเอทีฟก็ได้นะแต่จะไม่มีเงินรางวัลพิเศษให้นะอันนี้แล้วแต่นะครับผม ยังไงฮะเซลฟิตหรือเปล่าหรือยังไงมีเวลาอีก25วิสุดท้าย BQ ยังไงครับหัวใจตุกตอกตุกตอกตุกตอก10วิสุดท้ายครับผมเซลฟิตหรือเปล่าเซลฟิตหรือเปล่าหรือเพียงแค่เพียง อะไรกันครับเนี่ย
พี่ทำไมผมพิมพ์ข้อความไม่ได้วะ
ทำไมพิมพ์ไม่ได้อะ
แม่งส่งได้แต่สติกเกอร์ไอเวน
และ สรุปเรื่องมาเป็นส่วนของอะไรเนี่ย ตัวสุดท้ายอ๋อเซลฟิตจริงๆนะฮะเซลฟิตป่านะครับผมฟีนิกป่าเซลฟิตป่านะครับผม ก็ผมยังไม่เห็นความครีเอทีฟนะทั้งสองทีมแต่ว่าแต่ต้องมาเราดูว่าในเกมเขาอาจจะมีแผนอะไรที่แหวกๆนะครับผมมาฮะเดี๋ยวลองมาดูกันนะฮะ
ขอดูอันนี้หน่อย
อย่าเล่นทั้งสองทีมผมว่าคู่นี้น่าจะสมน้ำสมเนื้อนะฮะ draft ฮีโร่ค่อนข้างขิงกันเลยนะฮะเอาเซลฟิตมาถ้าให้ผมมองรูปเกมตอนนี้เหรอผมมองว่าถ้าเล่น teamfight จัดๆเนี่ยจะเป็นส่วนในของสคูลเดย์น่าจะได้เปรียบแต่ว่าถ้าเล่นแบบว่าโยกหลอก ความพิ้วเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของ
10 seconds remaining.
เขาเรียกว่า mobility สูงกว่าก็จะเป็นต้องยกให้BQ นะครับผมถ้าเกิดโยกดีๆอย่างเงี้ยแล้วไม่เน้น teamfight เน้นโยกนะฮะเน้นคุมพื้นที่อย่างเงี้ย มีโอกาสชนะนะครับผมแต่ถ้าเกิดเล่น teamfight จะจ่ายยังไงผมก็มองว่าถ้าของเท่ากันนะสคูลเดย์ก็จะกินไปนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูกันครับทั้งคู่จะเล่นกันยังไง เข้าสู่หน้า
ได้แล้วพี่
ทั้งเกมครับผม เกิน15นาทีก็ชนะบายนะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เขาบอกว่าสร้างห้องรอแล้ว เดี๋ยวนะ คืออะไรเนี่ยไม่เข้าใจอันนี้คือ alphabet เหรอ
อ๋อเขา ใครอยู่ข้างบนของตารางวะเนี่ย โซดาเปิดโน้ไอแพดกดล็อกตัวไว้ก่อนก็ได้โซดา แล้วก็เปิดใน iPad ดูตารางให้ดีว่าทีมไหนอยู่บนทีมไหนที่อยู่สีฟ้ามันจะสร้างของคู่ไออะ เปิดเกมกันมาครับผมในส่วนของ เดินแยกกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม3ตัวไปเคลียร์กลางด้วยกันครับผม2ตัวคุม buff ให้ทางส่วนของ carry ครับผมเอ้ยของป่านะฮะ จะเองครับ offlane ตัวไหนเป็น offlane เนี่ยนะฮะ อ๋อลิกเตอร์โรมิงครับผมในส่วนของ
เขาชื่อทีมอะไรนะ
PBQ นะฮะ PPQ Esport นะฮะ ยังไงครับผมในฝั่งนี้ผมไม่ได้ผมขอโทษนะผมกดล็อกจอไปนะฮะอาจจะมึนๆเดี๋ยวโทษทีนะฮะเดี๋ยวผมจะไม่ล็อกจอละนะฮะเข้ามา ยังไงครับมีเรื่องกันหรือเปล่ามีเรื่องกันหรือเปล่าจังหวะนี้ฮะมากันแดงของตัวเองครับผมแต่ว่าเห็นเขามากันแดงก็ไม่เป็นไรฮะลอกเอาคลิปตัวเล็กก็ยังดีกำขี้ดีกว่ากำตดถ้าเกิดกำไม่หมดไข่หดแน่นอนนะผมวันนี้โอ้ด้านล้าใครไปได้ครับผมดูไม่ทันนะครับผม <laughs> มึนนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็ถึงมึนใครได้เพราะพี่บอกด้วยนะ ยังไงครับผม มีอ๋อนี่ครับแผงครับผมป่ามารับกลางคนเดียวเลยนะครับผมและแม้จะมาไม่โดนนะฮะหมัดเขียวแต่ยังไม่เสียวก้นนะฮะ นะครับอีกนิดมาเก็บล่างกันนะผม เดินกัน3คนครับผมในส่วนของ carry mage และโลมมิ่งครับผมแต่ว่าป่าตอนนี้ป่าโดนล้วงครับมารับหรือเปล่าลิกเตอร์ไล่คลิปไปไม่ได้แต่ว่าจะโดนลงโทษไหมไม่ฮะด้วยความเป็นลิกเตอร์ยังมีความพิ้วกระโดดออกไปได้ครับผมในส่วนของอีกนิดพยายามสแปมไล่ไปแล้วแต่ว่าอย่างที่ผมบอก mobility สูงกว่าก็จะพิ้วกว่านะครับผมป่าในส่วนของPQ ฟาร์มเสร็จแล้วตอนนี้จ้องรอจังหวะอยู่จะเคี้ยวกันไหมครับผมตอนนี้มีการสู้กัน4-5ครับผมแต่ว่ายังฮะจดจ้องรอจังหวะนี้อยู่ป่ากระโดดเข้ามาก่อนแต่ไม่เห็นนะป่าเขาตัวก็สวนเข้ามากันตอนนี้เป็นลมตุ้มนะครับใส่ซ้ายใส่ขวาต่างคนต่างไปอาวุธแต่ first blood เก็บไปส่วนของตัวก่อนในส่วนของ PQ Sport ครับผมมองว่าเป็นการเปิดก่อนนะครับผมนะฮะแต่ส่วนของ สคูลเดย์ก็มากันไวแต่อย่างที่บอกใส่ก่อนได้เปรียบครับผมนะฮะถ้าของไม่ถึงมากเนี่ยใส่ก่อนได้เปรียบฮะ นะผมจะเอาคืนไม่ได้หรือเปล่าก็ตายแทงไปไม่มีอะไรฮะฟาร์มคลิปต่อครับผมแยกย้ายกันไปกำไรตกไปในส่วนของPQ Sport ครับผม BQ Sport นะครับผมนะฮะได้ไป2ตัวเงินนำมาตอนนี้เก็บมังกรได้อีกนะครับผม 5,000 นำไปให้ประมาณเกือบ 10,000K นะครับผม ครับกลับไปอย่างนี้ลัมเบอร์เช็คพุ่มหรือเปล่า ไม่เช็คนะฮะเคลียร์ไปไม่อยากมีเรื่องหรือว่าไงครับเนี่ยอย่างนี้เสียนะครับเหมือนเดิมครับผม mage จะทิ้งกลางแล้วผมเดิน3ตัวแผนของ สคูลเดย์ครับผม แต่ว่ากลางอย่างนี้ทิ้งนานไม่ได้นะครับคลิปเข้ายังไงรีบเคลียร์บนให้เสร็จแล้วเก็บ object ไว้ในส่วนของ carry ส่วนแต่ว่ายังไงเก็บไว้แต่ไงตอนนี้เขาแลกมาแล้วมี ulti ด้วย ulti ดึงเข้าไปลากไปเพื่อนและแยบต่อยมากระโดดหลบมาได้ทันครับผมแยบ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 ยังคนโดนอยู่ดีครับผมเจ้าตัวเล็กต่อยเข้าไปในจังหวะนี้ต่อยหลับไปเลยครับ2-5รู้สึกเป็นในส่วนของ เก็บไปอีก2ศพครับค่อนข้างเดินเกมกันเขาเรียกว่าไวแล้วก็อ่านในส่วนของสคูลเดย์ออกนะครับผม BQ Sport ตอนนี้นะฮะนำไปแล้วนะครับผม 4-0 ครับผม การเงินนำไปอยู่ประมาณเกือบ 10,000K เหมือนเดิมนะครับผม ยังไงครับแก๊งนี้ ผมมองว่าแก๊งสามชาตินะผมนะฮะ mage roaming carry ต้องเป็นฝ่ายที่โดนปะทะฮะแต่ ไม่ได้ใช้งานในการปะทะครับผมเขาไปเลือกปะทะกับ ฮีโร่ PQ เนี่ยมองเห็นใน map นะฮะเลยเลือกไปปะทะกับ ฮีโร่จุดอื่นแทนนะฮะ ก็รู้ว่าควรเล่นตรงไหนนะเรียกว่ารู้งานเลยนะ จะพยายามจะรัดคลิปแต่รัดไม่ได้ครับผมแต่ที่โอ้แต่เขาคือเซลฟิชเขาถึกเขาอึดเขาทนลัมเบอร์กระโดดหนีมาแต่ว่ายังไงครับผมล่วงเรียบร้อยครับผมป่าของเราล่วงไปเหมือนเดิมครับผมน้องพักหรือเปล่าป่าผมไม่แน่ใจนะครับผมลืมเช็คชื่อนะฮะ ผมล่วงไปแล้วยังไงก็ใจเย็นๆนะครับผมโดนไปหลายหลอกนะครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดสกอร์ขอโทษด้วยนะลืมเปิด แล้วก็เปิด item ขึ้นมาฮะ เริ่มห่างกันไปแล้วฮะช็อตนี้โอ้โห เริ่มแล้วนะฮะเริ่มจะฉีกแล้วนะฮะมากกว่านี้จะเริ่มแย่เอานะฮะสคูลเดย์ ยังไงฮะ สลิม สลิม สลิมรอดไหม เริ่มเติมเริ่ม stick 4คนแล้วฮะเริ่มต้องมีตอบโต้บ้างนะฮะสคูลเดย์ โอ้โหแหลห้าวโอ้โหกระโดดมาเพื่อตัวแหลนี่ผิวมากฮะเป็นงานเป็นการมากเลยครับผมหมัดดีไม่มีถอยเย็บเข้าไปไงครับโอ้โหตอนนี้สลับเลนนะเหมือนจะมีการสลับเลนในส่วนของ BQ แล้วก็ในส่วนของทั้งสองทีมนะฮะสลับกันทั้งคู่เลยสกุลเดย์ก็สลับทีมนะครับ ดูครับแท็กกลางพร้อมกันที4ตัวช่วยกันครับผม โอ้โห
Mic off. Mic on.
มีการเอามังกรครับผมช็อตนี้ ใครได้ไปเอ่ยผมขอโทษดีนะพอดีว่าผมไม่นี่มา
เขาไม่ผิดหรอกเพราะว่าเขา
โดนกลางไปฮะ
จริงๆเขาสร้างห้องรอเราแล้วแหละแต่คือ
โดนกลางนะฮะ
เขาไม่รู้ไงไม่เป็นไรให้เขานี่ไป
ยังไงยังไง ยังไง ยังไม่มีเรื่องฮะแต่ตอนนี้โดนคุมมากฮะสังเกตนะฮะอีกทีมเดิน2เดิน stick กัน3แต่อีกทีมฮะรู้ว่าเขาเดิน3เลยเดิน4ครับผม กดออกมาเอาฟอสมาแต่รอดไหมกระโดดออกมาได้แต่ว่าและตามมาต่อยหลังแอนนะฮะกระต่ายเรานะฮะล่วงลงไปนอนกับพื้นฟื้น ได้ครับผมเพราะว่าเอาตายเกิดมานะฮะ ยังไงฮะเก็บป้อมไปในส่วนของคาเฟดี้ตอนนี้ป้อมนะฮะโดนนำไป2ป้อมนะฮะ score kill 7-0-7นะฮะ ทาง BQ นะฮะอีสปอร์ตก็นำไปค่อนข้างจะ 3,000 นะผมหลอนนะตอนแรกผมพูดผิดเนี่ยนะ 3,000 เป็นหมื่นนะ นำไป 3,000 นะแล้วต่อยยังไงแยบไม่โดนครับผม โอ้แต่แลนนี่ห้าวหาญชาญชัยมากการเล่นแรดด้วยนะต้องเล่นอย่างนี้นะครับผมนะฮะ หมัดแรดเนี่ยโซนได้ดีนะฮะใครเห็นแรดเนี่ยแทบไม่กล้าเข้ามาแล้วฮะโดนหมัดกระแทกหน้าเข้าทีหนึ่งก็โดนลดเกาะเวทอีกนะครับผม ดูนะฮะการสังเกตการเดินเกมนะฮะของ PQ นี่แบบว่าไปเคลียร์เสร็จ stick 4ตลอดนะฮะเล่นจะเป็นส่วนของ 4-1 นะฮะ แต่ว่าแรดอูแรดลึกไปไหมจังหวะนี้ลึกครับแต่เขาทำแล้วลัมเบอร์กระโดดเข้าไปอย่างนี้คีไม่มีแล้วเกือบแตกถอยกระโดดขึ้นมาทันนะครับผมฮีโร่มีเวลตี้ก็อย่างเงี้ยนะผมเลือกได้ว่าจะเล่นจุดไหนครับผมแต่ว่าไงซุ่มอยู่จังหวะนี้ดึงเข้ามาได้เอาแล้วครับฟีนิกซ์โดนเข้าไปเยี่ยมมาหนึ่งกระโดดยังถอยเข้ามาได้ลัมเบอร์เข้ามาแล้วแต่ไม่โดนอะไร ยังไงครับผมใส่กันนัวใส่กันนัวมั่วกันหมดมีใครล้มมีคนละตีไข่แตกแล้วส่วนของสกุลเดย์ส่วนแล้วบอกแล้วอย่าไฟนานอย่าไฟนานฟีนิกซ์โดนไล่ล่าแต่ยังไม่ตายกดมาออฟฟอร์ขึ้นมายังไงครับผมล่วงไหมล่วงครับเอาเก็บปลากันไป2 ต่อ 3เอาแล้วครับผมบอกว่าอย่าไฟ5ฮะทีมนี้เขาไฟโหดฮะ ของขนาดยังไม่นำมากนะครับแต่ก็ถือว่านำยังไฟไม่ไหวอย่าครับผมพยายามอย่าเล่นเขาถ้าเขาอ5นะฮะ เพราะว่าฮีโร่เขาไฟโหดยังฮะยังไม่จบฮะ ยังฮะยังโชว์แถมหารูออกครับผมในส่วนของลิกเตอร์ครับยังลงไปได้ดีครับผม ตอนนี้คลิปเลนล่างดันสูงนะในส่วนของแต่ยังเอาป้อมคืนไม่ได้นะครับผม เริ่มทำเกมกลับมาแล้วครับผม ยังครับสกุลเดย์บอกมันยังไม่จบแค่นี้สติ๊กกันมา5คนนะฮะกระต่ายปาลงไปแต่ว่ากดกันมาได้ส่วนของแต่ว่ามีคนโดนดึงเข้าไปในส่วนของอูโดนแล้วต่อยกลับไปอีกส่วนคนวางออฟฟอร์ไข่อยู่รอได้ไหมโอ้ฟิกเกอร์ออกมาสวยงามครับแล้วแต่ว่าแล้วตามมาตลอดระเบิดกระโดดมาใส่ก่อให้โอ้ย นะฮะผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับผมบอดี้พามาพี่ค่อนข้างไวช็อตนี้นะฮะใส่กันนวลเนียแต่ว่ายังไม่มีใครล้มไปรองกับพื้นครับผม ยังไงครับผมอีนี่โดนต่อยไปอย่าซุ่มเขาอ่านเกมออกครับผมอย่าโดนแยบเข้าไปมาที่2เริ่มมีสารเซลฟิตเดินเข้ามาจะสไลด์แทงเข้ามาครับผมเคลียร์คลิปครับ เคลียร์คลิปก่อนนะครับผมตัดคลิปก่อน ระเบิดพุดไปครับระเบิดครับไม่ให้ป้อมแตกไม่ให้ป้อมแตกครับผมสิ่งสำคัญนะผมมากกว่าชีวิตก็คือป้อมเนี่ยฮะ ถ้าป้อมการแตกก็จะเสียพื้นที่ในการเล่นแต่ตอนนี้ครับเข้ามาเวทฟ้านะส่วนของ BQ ยังไงครับฟีนิกซ์ยอมปล่อยไหม ปล่อยไหมไม่ปล่อยโดนนะลิกเตอร์เข้ามาล้วงก้นไปหนึ่งที่ไม่ทันได้กดนะฮะไม่รู้ว่า skill ติด cooldown หรือยังไงนะฮะเมื่อกี้นะฮะล่วงไปนอนกับพื้นครับผมในส่วนของฟีนิกซ์ของเรานะฮะ ป่าในส่วนของ โอ้ระเบิดยืน warp อย่างนั้นโชว์หรือเปล่าครับ ยืนอย่างนั้นควรมีสตินะฮะถ้าเขาต่อยมาควรหลบนะฮะเสียกลางไปแล้วครับผมจำนวนคนด้วยน้อยกว่ากันป้อมไม่ไหวฮะอีนี่ตัวเดียวบอกเอาไม่อยู่นะฮะโดนหมัดและขู่เข้าที่หน้าอย่างเดียวเลยนะฮะ ด้านล่างไปผมทำหน้าที่ในส่วนของตัวแยกดันนะครับผม offlane ที่ดี แต่ว่าอย่างนี้จะเล่นทำอาหารมากครับเห็นเขามา2หนีครับผมเนี่ยฮะ นะเล่นจำนวนคนนะฮะมากกว่าถึงเข้า นะฮะหอกมาโดนจังหวะนี้คาเฟนี่โดนไประเบิดไอ้ขวานสวัสดิ์อีกเด็ดระเบิดตุ๊บปูคนมาออฟฟอร์สุดมาระเบิดกระโดดไปโอ้ damage ยังไม่ถึงครับผมมาออฟฟอร์กันไว้ครับ เป็นการต่อ combo CC ที่สวยแล้วในส่วนของสคูลเดย์แต่ว่าเขามีมาออฟฟอร์นะฮะคาเฟนี่ก็ไม่ไป ไม่เสียชีวิตไปนะครับผม โอ้โห นี่ครับ ครับผมแยกดัน
Mic off. Mic on.
ไว้ครับผมลากออกมาช็อตนี้ไม่โดนนะครับผม ไม่เป็นไรฮะแต่ว่ามีคนซุ่มอยู่ยังไงรู้ว่าเขาจะมา carry กดดึงมาก่อนแต่ไม่น่าจะมีเรื่องกันฮะน่าจะเป็นการโซนให้ในส่วนของฟีนิกซ์ได้เล่นฮะ เข้ามาเอาแดงครับผมยังตึงๆเกมมาอยู่แต่ว่ามีการเอาเนียนเอาในส่วนของดักไซเยอร์ครับปล่อยมังกรขึ้นมาจากเลนบนครับผมตอนนี้เลนบนคือป้อมไม่เหลือแล้วเข้าจะเข้าเนื้อในแล้วนะครับผม โซนกันมาเอาฟ้าครับผมเพราะกลัวโดนเข้าเวทครับแต่เหมือนผมมองว่าการอ่านเกมค่อนข้างดีนะทั้งสองทีมแต่ว่าอาจจะมีความไวกว่านี้หน่อยในส่วนของBQ นะฮะ บอร์ดเก็บมังกรครับผม9นาทีครับยังไม่เป็น episode ยังไม่เป็นมังกรตัวใหญ่นะฮะ ดูลิกเตอร์โซนสูงครับใช้ได้ครับผมปล่อยเพื่อนนำมังกรชิวๆว่าตอนนี้ออกันมาล่างครับผมแต่ว่ายังไงอีกนิดจะไหวไหมโอเมนโดนจับขึงดึงขนนะฮะอีกนิดบอกโชคดีเพื่อนเราก็อยากจะช่วยแต่นายโดนสหบาทาอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวจะกลายเป็นโดนอีกคนฮะโอ้โซนดีมากครับในส่วนของแรดสังเกตการเล่นของแรดนะฮะโซนไม่ให้แบบว่าอีกนิดมากันป้อมได้เลยนะครับผม นะโอ้คาเฟนี่ฮะโซนนะพยายามจะเข้าป้อมแต่ไม่ได้ครับผมเขามีอีกนิดนะและลัมเบอร์ในส่วนนะเคลียร์ creep ไว้อยู่ฮะ อีกนิดอยู่แล้วฮะขึ้นชื่อเรื่องกันบ้านนะครับผม มาดูครับผมว่าจะทำเกมขึ้นได้ไหมฮะในส่วนของโดนอีกแล้วครับลิกเตอร์โดนใบช็อตนี้ปาหอกค่อนข้างแม่นนะครับผมในส่วนของสลิม ยังครับผมแยกกันไปฮะรู้ว่าขึ้นยากครับผมเพราะว่า team fight ผมบอกไปว่าสู้ยากนะครับผมเลือกถูกต้องนะฮะผมในส่วนของทีม BQ Esport นะฮะกลับมาคุมพื้นที่เหมือนเดิมครับผมกระจายกำลังกันออกไปแต่ว่า มีการ stop เกมขึ้นมาครับผม ในส่วนของทีมสีฟ้านะครับผมทีมสคูลเดย์ครับผ่อนเกมฮะ การ stop ก่อนนะฮะ stop นานไม่ดีนะฮะ
Mic off. Mic on.
โทรไปเลยโทรไปเลย โทรคนนั้นแหละโทรไปเลยมันคืออีกทีมนึง ทีมที่บอกว่าไอ้คู่นึงอะ
ยังไงครับผม
ทีมของเราอะ
แดงฮะเอาแดงไปฮะ stick กันแล้วฮะตอนนี้อย่างที่บอกเขาต้องใช้พลังงานในการ stick นะครับผมในส่วนของทีมสคูลเดย์ครับ คู่3 ทุ่มเลยโซดาลอง
Mic off.
มันก็ต้องบอก เขาแล้วเปล่าคู่นั้นอะ
Mic on.
โดนยึดฟ้าไปแล้วฮะ
ไม่หมายถึงว่าคนนั้นไง
โดนยึดฟ้าไปแล้วฮะ
มาที่หลังไอ้
ยังไงครับโดนเย็บหน้าไปครับสลิมเกือบสวยฮะแต่แล้วยอมใส่ทุกอย่างเพื่อหลบ ต่างฝ่ายต่างไวครับผม ไม่เป็นไรตอนนี้สลิมเริ่มมีของแล้ว late game นี่ถ้า carry 2ตัวก็โหดเหมือนกันนะฮะจะปล่อยไว้นานก็ไม่ดีฮะแต่ว่ายังไงอีนี้เข้ามาเซลฟิสโดดลงไปแล้วครับผมไม่มีอะไรปะทะแต่ว่าตอนนี้เขาโซน Dark Slayer แล้วยังไงฮะ จะเข้าไปไหมผมว่าน่าจะรู้นะช็อตนี้แต่ว่าเหมือนออกบ้านไม่ได้เพราะ creep ดันศูนย์ทุกเลนฮะต้อง stick กันไว้ก่อนแล้วฮะพลาดไม่ได้นะฮะสคูลเดย์ต้องรอให้ในส่วนของ PQ เล่นพลาดนะแต่ว่าอ้าวลัมเบอร์จะไปเช็คอย่างนั้น โอ้ดีนะฮะเขาไม่ดักนะครับผมไม่เป็นไรฮะ
กระตุกมานิดนึงเชียร์
ยังเชื่อพลังในการบ้านของอีนิดครับผม
ร้อย
นี่เจ้าพลัง ไงฮะดูครับการเดิน
บอกแอดมินต้องขอตัดสิทธิ์นะคะเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งรอนานมากแล้ว พิมพ์ไปเลย
มาครับผมเริ่มส่งกันมาเลยล่าจะมีเรื่องเบานะฮะกดขึงกันไว้ในส่วนของโอเมนะโดนลุมโซมสกรรมสหบาทาจังหวะนี้ล่วงไปฮะประมาทเกินไปฮะประมาทของ damage ไม่ได้นะฮะ late game เลื่อนมาแต่ว่ากลางฟรียังไงเพื่อนถ่วงเวลาให้หน่อยเซลฟี่กับคาเฟนี่กำลังเอาบ้านได้เลนกลางไปแล้วครับจะสวนคืนได้ไหมคาเฟนี่ ulti ยัดหน้ามาเพื่อไม่ให้ตามไปไล่ครับผมเซลฟี่ยังเอาหารชั้นใช้อยู่ครับผมสลิมปาหอกไปจังหวะนี้นะครับเขาโยกหลบทันไม่เป็นไรครับผม แยกกันไปแต่กำไรตกอยู่ในส่วนของทีม BQ Sport ครับผม นำไปแล้ว1ป้อมการเงินนำอยู่ประมาณ 5,000 นะครับผม ยังไงอีกนิด มีเรื่องกันไหมมีเรื่องกันไหมมีเรื่องกันไหมยังไม่มีเรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องนะฮะ หนึ่งทางยังไม่ถือว่าแพ้ครับผมกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะ ทั้งทีมในส่วนของสคูลเดย์นะฮะต้องให้กำลังใจกันนะ แต่ว่าทางนี้ครับผมในส่วนของ เก็บคีป่าไปได้ฮะคุมค่อนข้างนะฮะตัดอะไรได้ตัดหมดนะฮะตอนนี้สคูลเดย์นี่แยกกันไม่ได้เลยฮะแยกกันเดี๋ยวรู้เรื่องนะฮะเป็นเรื่องแน่นอนนะสติ๊กช่วยกันเคลียร์ทุกเลนฮะ มั่นใจใน team fight แต่อีกนิดห่างเพื่อนเกินไปหรือเปล่ารออยู่ว่าอีกนิดบอกรู้หน้าอยู่ในพุ่มนะฮะต้องขยุ้มหน้าไปหนึ่งทีนะฮะโอเมนเอาหน้าเข้าไปรับหมัดของและไปหนึ่งทีไม่เป็นไรฮะออกกันเวทมาครับผม ยังไงฮะวินเนี่ยแล้วถอยหมัดที่2ฮะทะลุกรอบไปแล้วกรอบแตกกระจายครับผม นะฮะอีนี้สเปนไปเซนี่บอกมันเป็นไรแรงเหมือนกันฝั่งนี้เข้ามาดิเข้ามาดินะฮะยังไงเฮ้ยฟินิกหลุดหรือเปล่าฟินิกมาดิฟินิกบอกมาเห็นได้ปาไปก่อนแต่ว่าหอกสลิมไปโดนนะคาเฟนี่แต่ว่ายังไงฮะนี่ฮะพยายามจะ ulti ไม่ให้เขาเข้ามา เอาในส่วนของมังกรนะฮะตุยป้อมตุยป้อมตุยป้อมนะโอเมนล้วงมา ulti ล้วงไปแต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นในส่วนของ กดขาดเข้าไปอุต่อยออกไปไว้ทวนแต่ว่าบวกกันนวลเนี่ยนะฮะบวกกันอย่างนี้ยังไงฮะมีคนตายไปหนึ่งคนนะของโอเมนฮะ พยายามจะกันบ้านนะครับผมแต่ว่าสลิมมาเพิ่งมาสลิมไปโดนล่าแต่ว่าโอ้แต่สลิมต่อยโอ้โหสลิมแรงฮะตอนนี้แต่ตอนเกมยังไงฮะตอนนี้สลิมบอกใครก็ได้ประเทศไทยใครก็ได้มันไม่ง่ายอะสลิมฮอกโดนโอ้ยสลิมยังไงอีกทีเดียวแล้วโอ้เห็นในส่วนของ รู้เขาชื่อตัวอะไรนะผมลืมไปไม่ได้เล่นนานนะฮะ นะฮะตัวนี้มานะครับผมนะสเก็ตไฟมาเลยนะครับแต่ว่าโอ้โหตอนนี้เผลอแป๊บเดียวฮะลงมาแล้วครับ โอ้โหเนียนบ้านนะพยายามค่อยๆตอดบ้านเอาจนได้นะฮะโดนไปแล้ว2ทางครับผมยอม คาเฟนี่ฮะเผลอไม่ได้นะฮะบ้านแตกนะฮะแจกไปป้อมที่2ฮะโดนไปแล้วครับ2ทางในส่วนของสคูลเดย์ เดี๋ยวนะผมขอโทษนะผมจำตัวนี้ไม่ได้ชื่อตัวอะไรอ่ะรูอะไรนะ โซดาตัวนี้ชื่อตัวอะไรวะ
Mic off. Mic on.
ครับผมยึดฟ้าครับผม ยังไงครับ หอกไปฮะไม่ให้ สลิมยัง damage แรงครับผม จะด่าว่าคำนวณ damage ได้ดีครับช็อตนี้ แต่ป้อมในส่วนของBQ Sport นี่ยังไม่หายเลยนะฮะขิงมากเลยฮะน้องๆดูดิครับป้อมอย่างขิงนะฮะ โอ้โห ยังไงฮะ แต่กันมาฮะเอพิโซดมันก็เวล15นะฮะเกิดแล้วแต่ว่าไฟกันแล้วฮะเปิดไปก่อนฮะตัวแท้งชนกันไปฮะยังไงฮะแต่จะไปล้วงตัวหลังของแล้วแต่ล้วงได้ไหมไม่ได้ครับผมล้วงไม่ได้อย่างนี้นะโดนลงโทษหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมโดนลงโทษไปแล้วฮะ1ตัว แต่ว่ายังไงฮะลงโทษเหมือนกันนะเทลฟิตเขามีเกินนะครับผมอย่าลืมนะฮะสวยครับโยกไปทางนู้นนะแต่ว่า damage ถ้วย late game carry 2ตัวแต่คาเฟนี่ยังแรงแต่ว่าโดน stun ออกเข้าไปที่หน้า ก็มาเลยครับเฟนี่ถ้าได้ยิงอีกทีนี่รู้เรื่องนะฮะสะเทือนเครื่องในกันเลยแลกกันไป1ตัวบาในส่วนของโอเมนแล้วก็เซลฟิตนะครับผมสูสีครับ late game แต่ว่าในส่วนของนี้คุมพื้นที่ดีกว่าไล่กลับบ้านครับมีเวลาในการเอาส่วนของเอพิโซดดากอนเคดัสนะครับผม เรียบร้อยครับผมไวกิบนะฮะเหมือนจิบเบียร์เรียบร้อยครับคาเฟนี่เอาไปนะฮะ late game คาเฟนี่ก็บอกอย่าให้ได้ยิงใครก็ได้ประเทศไทยนะฮะ โอ้แล้วนะครับกลางสังเวียนขึ้นไปฮะเอาแดงปลอบใจครับผม เป็นไรฮะ ยังไงฮะ คาเฟ่ มันตึงจริงๆฮะเกมมันตึงต้องขึงให้หมดเกมมันตึงต้องขึงให้หมดเกมมันตึงต้องขึงให้หมดยังไงฮะ มาแล้วครับมีการซุ่มฮะขยุ่มต่างฝ่ายต่างรู้ฮะว่าพุ่มไหนเดี๋ยวอันนั้นทีมเรานะเหวี่ยงไปทำไมครับนะ <laughs> อันนี้กล้องจับพอดีนะครับผมนะที่เพื่อนเปิดพุ่มอยู่แต่ว่าโอ้เขาเห็นแล้วฮะธนูหอกตรงนี้หลบเอาอย่างโดนครับผมยังไงเอ่ยรู้ครับเอาแต่ว่าลัมเบอร์พยายามจะเดินเข้าไปฮะแต่แลดอยู่อีกพุ่มหนึ่งต่อยฟิงเกอร์เลยครับผมอีนิดไม่ทันนะเสียฟิงเกอร์ไปแล้วนะครับผมในส่วนของอีนิด ยังไงลิกเตอร์พยายามจะไล่ได้ไหมไม่ได้ครับผมอีนิดมันหน่วงครับผม
อ๋อขายฝัน
โอ้โหแรงนะฮะ เอาเรื่องเอาการนะฮะ สติ๊กกันมาแล้วฮะบีบทุกเลนมาครับผมนะฮะการเงิน ยังคงนำแต่ว่า late game นะฮะการเงินต่อให้นำ item มันก็จะตันนะถ้าคุณจบไม่ได้ item ของฝั่งที่เสียเปรียบก็จะเท่ากับฝั่งที่สูสีนะครับเอ้ยที่นำมาตลอดนะฮะ
สามทุ่ม
ปะทะกันเบาช็อตนี้เลนล่างยังไงฟินิกจะล่วงไหมพยายามจะเข้ามาครับผมแต่เซลฟิตโอ้เซลฟิตมาจากไหนล่วงสวยแต่ว่าเอาตัดสินใจถอยกลับไปนะเพราะว่าโดน ulti ของขึงไว้ครับกับตัวก็ไม่ได้เดินต่อไปก็ไปไม่ไหวอย่างนี้ยังไงเพื่อนไม่ได้บ้านด้วยจะโดนลงโทษคืนหรือเปล่ายังไงฟินิกพยายามเวียงออกไปยิงที่พยายามปา skill นะครับคาเฟนี่สำเร็จนะแต่ว่าลัมเบอร์บอกมาดิเพื่อนสั่งลุยเพื่อนสั่งลุยเอาไหมยังรับไหวคาเฟนี่ก็คือคาเฟนี่ครับยิงดูดเลือด late game ไม่รู้เรื่องจริงฮะ รอไปเลยฮะดอมินี่ครับผมจังหวะนี้ของคาเฟนี่คาเฟนี่พี่ยิงเองนะฮะเอาเรื่องเอาการหนักเลยว่าลัมเบอร์ยังไงเขาจะจบกลางคลิปหมดแล้วฮะคลิปหมดไหมคลิปยังเหลืออีกตัวหนึ่งสลิมสลิมปาหอกด้วยโอ้แต่ว่าแรดบอกเห็นอยู่นะสลิมอย่างนั้นหอกเรียบร้อยหน้าแตกหน้าแหกไปครับแรดเล็งดีมากครับเหลือ2ตัวสุดท้ายน่าจะกันไหวหรือเปล่าฮะเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารแต่ตอนนี้สกอร์รอเลยฮะ ยังไงฮะ กลางก็จะการล่างไม่ได้ฮะมาหูเข้าไปกลางวงฮะเอาดิจบก็จบสู้ตายเว้ยสวยครับ นะฮะลัมเบอร์เพื่อนเข้าไปแล้วเพื่อนถวายชีวิตนั่นแหละกระแทกหน้าพยายามลด damage สุดความสามารถแล้วโดนแรดต่อยออกไปโอ้ผมให้ MVP แรดได้ไหมตาเนี้ย ผมมองว่าแรดคือปิดดีมากตำแหน่งการยืนนะโหดมากครับผมในส่วนของ ลาดจบทุกงานนะครับผมของจริงนะคนนี้นะฮะ ยอมรับเล่นดีครับผม คือแบบผมมองนะฮะแต่ว่า MVP คาเฟนี่ฮะของถึงนะฮะเส้นสลึงก็ขอขาดได้นะยิงทีเป็นลมนะฮะสลบสลายนะฮะยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับคู่นี้นะฮะ เรียกว่าเป็นคู่แรกๆก็แข่งกัน2 ทุ่มนะผมก็เลือกมาพากย์คู่นี้ก็สนุกสนานกันไปนะฮะใครชอบใจก็อย่าลืมกดฝากไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรานะฮะ ใครอยากให้มีรายการดีๆอย่างนี้นะฮะสนับสนุนวงการอีสปอร์ตนะฮะก็ ฝากรายการของเราด้วยนะครับผมแล้วก็คู่นี้ครับผมสู้กันสมศักดิ์ศรีแล้วเป็นกำลังใจให้กับทีมที่แพ้แล้วก็ยินดีกับทีมที่ชนะด้วยครับไว้เจอกันรอบต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ